สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้ก็พอดีมีโอกาสกลับมาที่บ้านนะครับผมที่ชัยภูมิอำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับ ก็เลย จะมาถ่ายให้ดูนะครับผมว่า แอร์ DC นะครับที่ต่อตรงจากแผงเนี่ย ยังใช้งานอยู่ปกติดีไหมนะครับผมเพราะว่าผมก็ต่อใช้งานมาแล้วประมาณ 2 ปีกว่าๆนะครับผมก็คือจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาผ่านเบรกเกอร์1ตัวนะครับผมแล้วก็ต่อเข้าไปที่คอยล์ร้อนของแอร์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะบ่ายสองครึ่งนะอันนี้ นะครับผมเป็นเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่นะครับผมแล้วก็ โหลดในบ้าน ตู้อินเวอร์เตอร์นี้นะครับผมอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริด on off grid นะครับผมซึ่ง ตู้อินเวอร์เตอร์นี้ก็ จะจ่ายไฟให้กับทั้งบ้านนะครับแต่ว่า ถ้าบ้านใครที่ไม่มี ระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมแอร์ก็คือจะใช้ ไฟ AC 220 โวลต์จากการไฟฟ้านะครับผมก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ผมเนี่ย มีแผงอยู่2ชุดนะครับผมแผงชุดแรกเนี่ยผมก็จะต่อมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวนี้ นะครับผมแล้วแผงอีกชุดหนึ่งเนี่ยก็คือ แผงอีกชุดที่2เนี่ยแผงชุดเนี้ยนะครับผมถ้าผมไม่เปิดใช้งานที่ว่าต่อเปิดไปหาแอร์โดยตรงเนี่ย ผมก็จะเปิดให้มันมาเข้าที่อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ก็จะเป็นแผงเข้าที่นี่2ชุดนะครับผมแต่ทีนี้ ผมจะมา เปิดใช้งานแอร์นะครับผมเปิดใช้งานแอร์ ก็เลยต้องปิดการใช้งานที่จะต่อที่จะเปิดมาหาตัวเนี้ยแล้วก็เปิดไปหาแอร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก็คิดง่ายๆครับว่า ไฟจากแผงนะ มาเข้าเบรกเกอร์ ตัวนี้นะครับผมไฟจากแผงมาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่คอยล์ร้อนของแอร์เลยนะครับคิดกันง่ายๆโดยที่ไม่มี วงจรอะไรเลยนะครับผมแต่ว่า ไอไฟ 220 โวลต์ที่เป็น AC เนี่ยของผมเนี่ยก็คือรับจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปนะดูกันนะครับ ตอนนี้ก็โหลดอยู่ประมาณ 1,600 นะเห็นไหมครับข้างล่างครับผมนี่นะครับผม โหลดอยู่ประมาณ 1,600 กว่าวัตต์นะโหลดอยู่ประมาณ 1,600 กว่าวัตต์ เปิดแอร์อยู่นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาเบรกเกอร์ แผงโซลาร์เซลล์อีกชุดหนึ่งของผมเนี่ยขึ้นชุดเนี้ย ที่จะจ่ายไปหาแอร์เนี่ยเดี๋ยวจะเอาขึ้นนะครับผมแล้วเราจะมาดูโหลดกัน นะครับว่าโหลดจะเหลือเท่าไหร่นะครับผม เนี่ย ผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นปล่อยไฟแผงเข้าไปแล้วนะครับผม โหลดตอนนี้เหลืออยู่260กว่าวัตต์นะครับนี่เห็นไหม จาก 1,500 1,600 เมื่อกี้นะ 1,600 เมื่อกี้ เหลือ200กว่าวัตต์260กว่าวัตต์นะครับผม ซึ่งทำไมถึงบอกว่า ช่วยลดค่าไฟในเวลากลางวันนี่ครับผม เพราะว่าเราจ่ายไฟจากแผงเนี่ยเข้าไปหา ตัวแอร์ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูแอร์กันนะครับผมนี่ ตอนนี้แอร์ก็ยังทำงานอยู่ปกตินะครับผม อย่างที่บอกว่าระบบนี้ต่อใช้งานมา 2 ปีกว่าแล้ว เป็นเซ็นทรัลแอร์นะเป็นเซ็นทรัลแอร์ นะครับ ตอนนี้เปิดอยู่ 25 องศานะนี่ เปิดอยู่ 25 องศา ก็คือเจ้าคอยล์เย็นตัวเนี้ยก็ยัง กินไฟ 220 โวลต์ที่ไฟ AC อยู่นะครับผมแต่ ตัวที่กินไฟหนักๆอ่ะก็คือคอยล์ร้อน เพราะฉะนั้นเรา ปล่อยไฟจากแผงไปให้ที่คอยล์ร้อนได้เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวแอร์กันนะ ตอนนี้ เปิดไฟจากแผงเข้าไปแล้วแอร์ก็ยังทำงานปกติดีอยู่นะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมนี่ แดดก็ประมาณนี้นะแดด ประมาณ บ่ายสองครึ่งตอนนี้นะครับ ประมาณบ่ายสองครึ่ง นะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวแอร์กันนะครับผม นี่นะครับ เซ็นทรัลแอร์นะนี่เซ็นทรัลแอร์เห็นไหมครับผมนี่ แอร์ก็ยังทำงานปกติดีอยู่นะครับ นี่ครับอย่างที่บอกนะผมก็คือจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มาผ่านเบรกเกอร์สักหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ มาต่อเข้าที่ไดโอดฝั่ง AC นะต่อเข้าที่ไดโอดฝั่ง AC ก็คือต่อเข้า ด้านนี้นะครับผมแล้วที่เป็นด้านบวกลบเนี่ยก็ต่อไปที่ ไดโอดของบอร์ด นะครับผมซึ่งไดโอดตัวนี้อย่างที่บอกก็คือมีหน้าที่ บล็อกไฟหรือกันไฟย้อน ก็คือกันไฟ AC จาก บอร์ดของแอร์เนี่ย ไปหาแผงโซลาร์เซลล์นะ ก็คือมีแผงมีเบรกเกอร์ แล้วก็มีไดโอดตัวนี้ ที่เป็นไดโอดกันย้อนนะครับผม ไดโอดอันนี้มีขนาด 100 แอมป์นะแต่แอมป์ที่วิ่งผ่าน แอร์ 18,000แอมป์ที่วิ่งผ่านไดโอดตัวนี้ก็ประมาณสัก 4-5 แอมป์6แอมป์ประมาณนั้นนะครับผมนี่ นะครับเห็นไหมครับอย่างที่บอกว่าสายไฟเห็นไหม สายไฟฝั่งขาออกไปใช้งานเนี่ยสายไฟฝั่งเนี้ยนะครับผม จะต่อไปหาไดโอดไดโอดของแอร์จะอยู่ตรงนั้นนะ ไดโอดของแอร์เซ็นทรัลจะอยู่ตรงนั้น ผมจะไม่ต่อไปที่ capa นะผมจะไม่ต่อไปที่ capa เพราะว่าการต่อไฟจากแผงไปที่ capa เนี่ย เป็นการต่อเขาเรียกว่าผมเรียกว่าเป็นการต่อหลัง boost ก็คือหลักการทำงานของ แอร์เนี่ยหลักการทำงานของแอร์เนี่ย แอร์เนี่ยมันจะรับไฟ แอร์เนี่ยมันจะรับไฟ AC 220 โวลต์เข้ามานะผ่านไดโอดที่ตัวมันนะผ่านไดโอดที่บอร์ดอะ ผ่านไดโอดเสร็จปุ๊บ พอออกจากไดโอดน่ะมันจะเป็นไฟ DC นะรับไฟ AC มาผ่านไดโอด แล้วมันจะเป็นไฟ DC นะครับเป็นไฟ DC อ่ะผมเคยวัดโวลต์น่ะ อยู่ประมาณสัก200กว่าโวลต์ถึง300โวลต์300กว่าโวลต์ประมาณนั้นไม่เกิน310ไม่เกิน320โวลต์น่ะ นะครับผมแต่ พอมันรับไฟมาผ่านไดโอดเป็นไฟ DC ปุ๊บมันก็จะไปผ่านวงจร boost หรือ PFC นะ แล้วก็จะไปจ่ายให้กับแอร์ได้ทำงาน การที่เราไปถ้าเราเอาสายไฟไปต่อที่ capa เนี่ย ผมเรียกว่าเป็นการต่อหลังวงจร boost ก็คือ ไฟที่ผ่านวงจร boost มาแล้วเนี่ย มันจะอยู่ประมาณสัก360 ถึง 400 โวลต์ประมาณนั้นนะ360 370 380 400 โวลต์นะประมาณนั้น นี่คือผ่านวงจร boost มาแล้ว พอถ้าเราไปต่อที่ capa เนี่ย การที่เราไปต่อหลังวงจร boost เนี่ยแรงดันที่มาจากแผงเนี่ย แรงดันที่มาจากแผงเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก380ถึง400 โวลต์ซึ่งมันจะใกล้เคียงกันกับ ไฟที่ว่า ผ่านวงจร boost ของแผงไอของบอร์ดมาแล้วเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้น มันจะข่มกันไม่ลงก็คือมันจะช่วยกันจ่ายทั้งสองแรงจ่าย นะครับมันจะช่วยกันจ่ายทั้งสองแรงจ่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราต่อ ไฟ high volt ไฟแผงที่เป็น high volt เนี่ยเข้าไปที่ไดโอดเข้าไปจุดไดโอดเนี่ยเป็นการต่อก่อนวงจร boost ซึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าพอมันรับไฟ AC มาแล้วเป็นไฟ DC อ่ะมันจะอยู่ประมาณสัก200กว่าโวลต์ไม่เกิน320โวลต์เนี่ย ซึ่งแรงดันที่มาจากแผงมัน380 390โวลต์เนี่ย มันก็จะทำให้ มันกินไฟจากแผงก่อนนะส่วนไฟจากAC ที่ตรงผ่านไดโอดมาแล้วประมาณสัก300โวลต์เนี่ยมันจะจ่ายเมื่อไหร่มันจะจ่ายก็ต่อเมื่อ แรงไฟแรงดันที่มาจากแผงเนี่ย มันลงมาใกล้เคียงกันนะแล้วมันก็จะช่วยกันจ่ายเขาเรียกว่าเป็นการผสมไฟไม่ใช่การสลับไฟนะเป็นการผสมไฟเพราะฉะนั้นการต่อถ้าจะให้เห็นผลและประสิทธิภาพมากที่สุดนะก็คือต้องต่อที่ไดโอดนะอย่าไปต่อที่ capa นะการต่อที่ capa คือต่อหลัง boost นะการต่อที่ไดโอดคือต่อก่อน boost ต่อก่อน boost ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ boost จะได้ไม่ต้อง boost หรือวงจร PFC ในบอร์ดของแอร์เนี่ยจะได้ไม่ต้องทำงานหนักเพราะมันรับไฟ380มาแล้วรับไฟ380จากแผงจ่ายออกก็เป็น380นะแต่ถ้าเราไปต่อหลังเนี่ยมันรับไฟ AC มา พอแปลงเป็นรับไฟ AC มาพอแปลงเป็น DC ปุ๊บจะอยู่สักประมาณ300ต้นๆเนี่ยมันก็ต้อง boost ขึ้นไปให้เป็นได้380อย่างเงี้ย นะ วงจร boost หรือ PFC ของบอร์ดก็จะทำงานหนัก นะผมน่าจะพอเข้าใจกันนะอันนี้คือหลักการทำงานคร่าวๆก็คือเป็นการใช้แรงดันข่มกันนะครับผมแล้วก็ เป็นการใช้แรงดันข่มกันแล้วก็เป็นการผสมไฟนะไม่ใช่สลับไฟนะผม อันนี้ก็มาถ่ายดูว่า ผ่านการใช้งานระบบนี้ผ่านการใช้งานมาแล้ว2ปีกว่านะต่อใช้งานมาแบบนี้2ปีกว่าก็ยังใช้งานปกติดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะผมนี่ จากแผงผ่านเบรกเกอร์ตัวหนึ่งมาที่ไดโอดกันย้อนแล้วก็เข้าไปที่ไดโอดของแอร์ได้เลย นะครับผมนี่เห็นไหมครับ นะครับ ถ้าต่อแบบนี้ค่าไฟในตอนกลางวัน จะลดลงแบบเห็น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 เลยนะครับผมเห็นเห็นเลยนะ อย่างเงี้ยนะครับผมทำไมค่าไฟบ้านผมถึงเดือนละ8 บาท 9 บาท 6 บาทอย่างเงี้ยนี่ครับผมเพราะผมทำแบบนี้มันเห็นผลได้จริงนะครับผมนี่ เราก็มาดูกันนะครับ นี่ต่อไปที่ไดโอดนะนี่ต่อไปที่ไดโอด ผมต่อที่ไดโอดนะไม่ใช่ต่อที่คาปานะครับผมต่อที่ไดโอด นะนี่ อันนี้เป็นเซ็นทรัลแอร์นะเดี๋ยวเราเข้าไปดู ตู้ข้างในกันอีกทีนะครับผม แอร์ก็ยังทำงานปกติดีอยู่นะครับผมเห็นไหมครับ ซึ่ง ระบบนี้เหมาะกับคนที่ใช้แอร์กลางวันหนักๆนะผมแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับแผงมาหา มีแค่แผง แล้วก็เบรกเกอร์ตัวหนึ่งไดโอดกันย้อนตัวหนึ่งแล้วก็ เข้าไปที่ไดโอดของแอร์ได้เลยนะครับผมนี่ ลูกชายก็นอนหนาวเลยเห็นไหมครับผมเพราะว่านี่ครับ เปิดแอร์เย็นสบาย25 องศานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึง นะครับผม นี่เห็นไหมครับผม อินเวอร์เตอร์ก็จ่ายอยู่แค่190กว่าวัตต์เพราะว่า แอร์ไม่ได้กินไฟจากอินเวอร์เตอร์เลยคือแอร์กินไฟจากแผงอย่างเดียว นะครับถึงคอยล์เย็นมันจะกินไฟจากอินเวอร์เตอร์อยู่แต่ก็เป็นการกินไฟที่น้อยมากอย่างที่บอกครับ ตัวที่ทำให้ ค่าไฟเยอะก็คือคอยล์ร้อนนะครับไม่ใช่คอยล์เย็นนะครับคอยล์เย็นเนี่ยมันกินไฟน้อยมาก นะครับน้อยมากๆนะครับตัวที่กินไฟหนักๆเลยคือคอยล์ร้อน เพราะฉะนั้นเราถึง ต้องต่อไฟแผงไปให้คอยล์ร้อนมันกินนะครับมันจะได้ลดค่าไฟได้จริงนะครับผมเห็นภาพโดยชัดเจนก็พามาดูกันนะครับ ว่ายังใช้ระบบนี้ ที่ต่อตรงจากแผงเข้าแอร์เนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมโอเคนะครับ ก็ คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมพามาดูนะครับผมเพื่อให้เห็นภาพว่าผ่านไปแล้ว2 ปียังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับผม ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ที่เห็นนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ